สูตรการทำคอนเทนต์สำหรับมือใหม่หรือว่าใครที่กำลังเริ่มที่จะปั้นช่องนะครับ หรือว่าเริ่มที่จะสร้างคอนเทนต์นะครับ คุณห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าจะทำให้คุณเริ่มต้นได้อย่างมืออาชีพอย่างแน่นอน ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ คุณจะต้องกำหนดแนวทางช่องของคุณอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะทำรีวิวขายของนะครับทำ entertain นะครับ หรือว่าจะทำเป็นสายความรู้ จะทำเป็นอะไรก็ตามนะครับ คุณจะต้องวางแนวทางให้ชัดเจน ขั้นตอนที่สองครับ คุณจะต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนและแคบที่สุดนะ ไม่ว่าคุณจะทำให้เด็กดูผู้ใหญ่ดูนะครับ หรือว่าทำให้การงานอาชีพไหนดู อย่างเช่นพนักงานออฟฟิศนะครับทำให้นักศึกษานะครับทำให้แม่บ้านทำให้ตำรวจข้าราชการต่างๆดู คุณต้องกำหนดแนวทางให้ชัดเจน เพราะว่ามันจะพ่วงไปถึงข้อที่สามครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ คุณต้องใช้ภาษาให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของคุณนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะฮะจะใช้ภาษาหรือการสื่อสารที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ หรือว่ากลุ่มงานอาชีพต่างๆเนี่ยจะใช้ภาษาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ใช้หลักเกณฑ์สามง่ายที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้นั่นก็คือฟังง่าย เข้าใจง่ายและทำตามง่ายสามง่ายเท่านี้นะครับจำไว้เลยว่าฟังง่ายเข้าใจง่ายและทำตามง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้ดีที่สุดสามง่ายนี้นะครับ เล่าให้เป็น storytelling นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้เทคนิคดีๆแบบนี้อีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ และที่สำคัญมีปุ่มมีอะไรอยู่ข้างๆเนี่ยกดให้ผมด้วยนะครับ กดถูกใจกดแชร์กดคอมเมนต์มาพูดคุยกัน